ในเรื่องของการตัดต่อนี่ก็ถือว่า มีความสำคัญกับโรงเรียนของเรานะครับ เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะครับ จาก
โรงเรียนวัดคลองตาคายนะครับในวันนี้เรา มาทำกิจ
หลอดไฟ
หลอดไฟอ่าหลอดไฟ
หลอดไฟเรามีวิธีประหยัดพลังงานยังไงบ้าง
ทำยังไงบ้างครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการเรานะครับ โครงการปรับปรุงห้องเรียนประหยัดพลังงานนะครับ ก็ เรามี แนวคิดที่ว่าจะทำอย่างไรให้สถาบันการศึกษานะครับ ช่วยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งเป็นจุดยืนของทางบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับ ก็ เลยเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา ก็คือเรามาทำกิจกรรมเปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี จะเปลี่ยนทดแทนกับ หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เป็นหลอดไฟรุ่นเก่านะครับ ที่มีการกินพลังงานสูงนะครับ ก็เราดำเนินการไปแล้วนะครับ ทั้งหมดประมาณ สองร้อย กว่า หลอดนะครับ ก็คิดเป็นการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อปีนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ผลการตอบรับของทางโรงเรียนนะครับ ก็มีการ ร่วม กันนะครับ ประชุมแล้วก็สำรวจห้องเรียนนะครับ ก็พบว่าที่โรงเรียนที่เราทำกิจกรรมคือโรงเรียนวัดคลองตาคายที่นี่นะครับ ก็ มีห้องเรียนที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับ สอดคล้องกับกับ แนวคิดของโครงการนะครับ ก็ ก็เลยได้เกิดมาเป็นโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
ก็วันนี้นะครับเรามาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนวัดคลองตาคายนะครับ ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสา DIY
ครับ
ครับ ก็โครงการห้องเรียนประหยัดพลังงานครับ ก็เมื่อวันเสาร์เราได้เข้ามาปรับปรุงห้องเรียนของโรงเรียนนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เป็นวันจัดกิจกรรมเราก็มีกิจกรรมร่วมสนุกกับน้องๆ
ใช่ครับ
ครับ ก็มีตั้งแต่อ่า
ให้ความรู้ด้านพลังงานนะครับแล้วก็มีกิจกรรม
ครับ
ตัวให้น้องๆได้จัดทำตัวสิ่งประดิษฐ์ดี
ครับ
ไอ วาย ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับ แล้วก็มีการประกวดวิดีโอที่เราได้ให้เข้าร่วมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
อ่าใช่
ก็คือเพื่อให้ ตรงกับวัตถุประสงค์ของเราก็คือเป็นการปรับปรุงห้องเรียนประหยัดพลังงานนะครับ นอกจากที่เราจะมาปรับปรุง โรงเรียนให้ มีการประหยัดพลังงานที่ดีขึ้นนะครับ โดยการเปลี่ยนหลอดไฟให้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ได้ร่วมจัดกิจกรรมปลูกฝังเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานให้กับน้องๆในโรงเรียนคลองตาข่ายด้วยครับ ผลตอบรับก็นักเรียนค่อนข้างสนุกนะครับ
ก็ ใช่ครับก็วันนี้กิจกรรมก็เป็นกิจกรรมสันทนาการแล้วก็แทรกแทรกอ่าความรู้ด้านการประหยัดพลังงานนะครับ ก็การประหยัดไฟในบ้านก็มีคำถามตอบคำถามแจกของรางวัลกับน้องๆนะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็ คลิปประกวดก็น้องๆเก่งมาก
มีเข้าร่วมกันหลายหลายทีมหลายคนนะครับประมาณรวมๆแล้วประมาณเกือบสี่สิบท่านได้นะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งคลิปประกวดนะครับ
ครับก็ ใช่ ครับผม ครับก็เป็นคลิปประกวดเกี่ยวกับว่า ประหยัดพลังงานในโรงเรียนอย่างไรนะครับก็ก็ได้ผู้ชนะไปแล้วนะครับแล้วก็มอบของรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีเกม แจกของรางวัลอันนี้เป็นเป็นทั้งสื่อความเป็นทั้งให้ความรู้แล้วก็เป็นเกมด้วย
เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงาน
ครับก็เน้นเน้นไปที่ ของใกล้ตัวดีกว่าเรียกว่าการประหยัดพลังงานในบ้าน มีมีอย่างอื่นไหมเกี่ยวกับการรีดผ้า นะเยอะ
ไฟฟ้าจะลัดวงจรได้
โอเคนะครับ ก็ร่วมกันการซักครั้งหนึ่งควรจะ
ใส่ เสื้อผ้าที่ใส่ในเครื่องก็ไม่เกินสิบตัว
อ่าไม่เกิน
ทำด้วยตัวเองนะครับก็จะเป็นการ ใช้พลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดนะครับหรือว่าการกำเนิดของพลังงานเนี่ยครับมาจากไหนเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ทำด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆแบ่งกลุ่ม กลุ่มละสองคนจับคู่กับเพื่อน มีทีมเสร็จแล้วนะครับโอ้โหเร็วมากนะฮะ เอาละ ยกมือเลยครับยกมือเลย
ค่ะทางโรงเรียนวัดคลองตะไคร้ขอขอบคุณกลุ่มพลังไทยใจอาสาของปตทนะคะ โดยเฉพาะจิตอาสา DIY ที่มาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ช่วยมาเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี ช่วยมาเปลี่ยนปลั๊กไฟ แล้วก็ทำให้โรงเรียนของเราลดการใช้พลังงานลดค่าใช้จ่ายลดงบประมาณ ซึ่งนักเรียนในวันนี้นะคะมีความสุขมากในการทำกิจกรรมได้เรียนรู้พลังงานต่างๆที่เกิดจากพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจาก ธรรมชาติต่างๆนะคะ เช่นลมนะคะ แสงแดดนะคะ แล้วก็การใช้พลังงานมือนะคะ วันนี้สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้กิจกรรมในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะได้นำของขวัญน่ารักน่ารักนะคะ มามอบให้กับนักเรียนทำให้นักเรียนเนี่ย มีแรงที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนพลังงานนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานต่างๆ ที่เกิดจากธรรมชาติด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับก็เพื่อให้เด็กๆนะครับตระหนักในการรู้ถึงการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ ทางโรงเรียนนะครับก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับจากปตทนะครับที่ว่า เพิ่มแสงสว่างให้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็ที่มาเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี เนี่ยงบประมาณในอนาคตเนี่ยจะลดลงด้วยนะครับ สามารถนำเงินส่วนนั้นเนี่ยมาจัดกิจกรรมให้เด็กนะครับ แล้วก็เด็กๆก็มีผลต่อสุขภาพสายตาเด็กนะครับทำให้ที่ผ่านมาบางช่วงแสงสว่างไม่อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับทำให้เด็กๆต้องใช้ กระทบต่อสุขภาพสายตาเด็กนะครับ แต่พอ มาเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็ทำให้เด็กๆได้แสงสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ สุขภาพตาในการเรียนก็จะดีขึ้นด้วยครับ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มาช่วยปรับปรุงโรงเรียนนะคะ ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนาะเกี่ยวกับการเปลี่ยนหลอดไฟนะคะเพื่อให้แสงสว่างเนี่ยมันเพียงพอต่อเด็กแล้วก็ปลอดภัยต่อนักเรียนค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการนะคะปรับเปลี่ยนหลอดไฟนะคะให้เป็น แอล อี ดี เพื่อจะได้ประหยัดพลังงานค่ะแล้วก็มีการที่เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆด้วยค่ะ
จริงๆวันนี้จากที่สังเกตนักเรียนนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมเนาะเด็กๆเนี่ยวันนี้มีความสุขมากนะคะแล้วก็ตื่นเต้นกับกิจกรรมมากเลยมันเป็นกิจกรรมที่เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทนหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นักเรียนได้ประดิษฐ์นะคะ ดี ไอ วาย สิ่งของด้วยตนเองนะคะเขาก็รู้สึกภูมิใจนะคะกับสิ่งของที่เขาได้ประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
ก็วอนะคะก็ขอเป็นตัวแทนนะคะของคณะครูโรงเรียนเราแล้วก็นักเรียนนะคะขอบคุณทีมงานนะคะทุกส่วนเลยนะคะตั้งแต่ทีมงานที่ลงมาสำรวจโรงเรียนนะคะแล้วก็คัดเลือกโรงเรียนเรานะคะให้เป็นโรงเรียนที่มาทำกิจกรรมแบบนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะอยากให้มีอีกเนาะเพราะว่านักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็วันนี้ทุกคนมีความสุขกัน
ก็ขอบคุณนะคะก็ขอบคุณทีมงานค่ะที่เข้ามา ทำกิจกรรมดีๆนะคะขอเป็นตัวแทนในตอนทำกิจกรรมแล้วกันนะคะเพราะว่าได้สังเกตนักเรียนนะคะเขาก็ได้ทำสิ่งประดิษฐ์ที่เขาไม่เคยได้ทำนะคะในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณทางปตท.แล้วก็ ทีมงานทุกส่วนมากๆเลยค่ะ